เอา มาเลยเพื่อนยินดีต้อนรับ วันนี้มาจวดจวด <laughs> นึกไปนึกมาเห็นน้ำพริกเห็นไหมเตรียมน้ำพริกไว้ ก็เลยอยากทานผัดไทย กุ้งสดนะคะ ผัดไทยของ Vivi เห็นไหม ก่อนเราเอาเส้นลงไปแล้วเราก็ต้อง ผักเพิ่งใส่ผักใส่ทีหลังนะคะผักจะได้เป็นสี เขียวนะคะกุ้ง ลวกแล้วดูซิกุ้งตัวใหญ่ๆผัดไทย วิธีการทำผัดไทยของ Vivi ดังจวดๆอยู่เนาะ มาเลยเพื่อน นะคะผัดไทยเราไม่ต้องใส่ เลเซฟก็จะใส่ ทำซอส อันนี้ผัดไทยถ้าอยากให้เหนียวนาน อย่าไปแช่น้ำนะคะผัดไทยใช้เส้นแห้งๆผัดเห็นไหม มันจะเหนียวเหนียว มันจะเหนียวนะคะ เพื่อนเดี๋ยวปิดไปก่อนเพราะว่ามันได้ที่นะคะ เส้นแล้วก็ลงเราทำน้ำซอสพอประมาณว่าเราจะทานกี่ น้ำซอสลงไป ก็เติม ซีอิ๊วขาว บางคนอยากไม่ทานน้ำปลาก็น้ำปลาลงไป ทำซอสก่อนนะคะหอม หอมลงไปในซอสก่อนนะจ๊ะ จะทำให้วิธีการทำกับเส้นแห้งค่ะนะคะ เพราะบางคนไปเอาเส้นไปแช่นี้เส้นจะไม่เหนียว เห็นไหมถ้าทำกับเส้นแห้งๆนี้มันจะเหนียว กุ้งตัวโตๆหนูชอบผักเพิ่งใส่นี่แล้วก็ปิดไฟแล้ว ถ้าเราใส่ผักเราจะปิดไฟทันทีเลยนะคะเพื่อน กุ้งตัวโตๆหนูชอบใช่ไหม กุ้งตัวโตๆหนูชอบเราก็ได้ทานผักนะคะ ถ้าบ้านเราก็ใส่ผักแป้นแต่ Vivi ใส่มะเขือเทศก็ได้ก็แล้วแต่เราจะทำสีสันบรอกโคลี นะคะบรอกโคลีมีวิตามินสูงใส่แครอทไปด้วย บำรุงสายตา แล้วแต่เราจะทำนะคะ ชอบทานกุ้งตัวใหญ่ๆมันหวานนะคะไม่นานแล้วก็วางลงเลยผัดไทยกุ้งสดนะคะไปเลย ตักใส่จานเตรียมไว้แล้ว เตรียมมะนาวไว้ด้วยตักใส่จานแล้วแล้วก็ไปเติม พริกน้ำปลาไป ใครหิวยกมือขึ้น เดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อนนะ หิวไหม นะคะบอกไปแล้วนะผัดกับเส้นแห้งถ้าใครอยากให้เส้นเหนียว ทานได้ทานไม่หมดก็ใส่กล่อง ไว้นะคะวิธีทำ ตอนแรกเราก็ เติมน้ำลงไปนิดนึง ก่อนเส้นทำน้ำซอสไว้พอน้ำซอส นะคะ ใส่น้ำสัก1ถ้วยนะคะ ลงไปทำน้ำซอสแล้วก็เอาเส้นแห้งวางลงไปเลย แต่ผักนี้ Vivi ใส่แล้วทำเบ็ดเสร็จแล้ว นะคะ แล้วมันจะได้ถนอมอาหารไง กุ้งนี้เอาวางลงไปแล้วอย่านานนะคะ ผักก็อย่านาน เห็นไหมจะมีแขะ แล้วเวลาจัดจานตักใส่เสิร์ฟจานมันจะมีเขียวแดง เขียวแดงเหลืองเอาเหลืองก็ แครอทนั่งไง เขียวแดงเหลือง ไปเลยไปเลยมันหอม ไปจวดจวด หาไม้ตะเกียบก่อน ว่า Vivi ชอบทานผัดไทยกับตะเกียบตะเกียบตะเกียบไปเลยนะคะ มาเพื่อนมา แซ่บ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 เหมือนคนจีนเลยนะ ทานผัดไทยกับตะเกียบเนี่ยคีบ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  จุบจุบจับจ้าบโอ้ยได้ทานผักชอบ ชอบผักนี่คีบคีบ คนจีนคนไทยก็ชอบทำเหมือนกันปะ คีบใส่จานเลย พวกเราไปทานเลยนะคะ ตักมาใส่จานเลยคีบคีบ สอนวิธีคีบ คุณฝาชีฝรั่งคีบ ฝรั่งคีบ คีบตะเกียบ ตอนนี้เขาทำไปคีบตะเกียบตึ๊ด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 คีบตะเกียบจุ่มลงไปในน้ำจิ้มเลยยืบ มาปะ ไปเลย Vivi จะไปเสิร์ฟก่อนนะคะ เพื่อนๆมาเลยนะคะ ทานไหม ใครจะอยากทานนะ Vivi ชอบเอาตัวกุ้งจุ่มจิ้ม อันนี้น้ำตาลแล้วแต่อยากเติมนะคะ น้ำพริกส่วนตัว พริกนี่จะเผ็ดจน เผ็ดเปรี้ยวหวานสามรส <laughs> ที่พูดอะคือน้ำลายไม่ใช่อะไร <laughs> ไปละไปละไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย จวดจวด มานะคะเพื่อนเลิฟทุกคน สนใจไหนแลกเปลี่ยนกันวิธีทำบอกไปแล้วใครจับ จุดไหนได้ก็เอาไปปรับปรุงใช้ใน วิธีการทำอาหารนะคะทำใส่โวก คือกระทะ <laughs> กระทะแบบนี้เขาคนจีนเขาชอบ ทำมันถนอมอาหารเนาะ ปะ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  ไปเลย